นั่งด้วยความรู้สึกตัวสบายๆนะครับ เริ่มต้นด้วยความสบายๆก่อน เวลานั่งกรรมฐานเนี่ยเช็คที่กายแล้วก็ใจเราแล้วก็มาเช็คที่จิตเรา สังเกตนะว่าร่างกายเรา ปรับท่าทางสบายไหมคนไหนที่นั่งเก้าอี้ นะหลังตรงคอตั้ง ถ้าเรานั่งแล้วพิงพนักข้างหลังมันจะเพลิน นะถ้านั่งแค่แตะแตะเฉยๆสบายๆมือจะไว้ที่หน้าตักก็ได้มือจะคุมไว้ก็ได้แล้วแต่ถนัด คนไหนที่นั่งพื้นก็เท้าขวาทับเท้าซ้าย หลังตรงคอตั้งปรับสภาพให้สบายๆไม่บังคับร่างกาย เวลาหายใจก็ไม่บังคับลมหายใจให้ร่างกายมันหายใจเอง แล้วจิตก็รู้ทันที่กายนั่ง เสร็จแล้วเมื่อเห็นกายแล้วก็สังเกตจิตนิดนึง ดูที่ใจเวลาความนึกคิดปรุงแต่งด้วยเจตสิกสามขันธ์เนี่ย ตอนนี้จิตเราไหลไปอยู่ที่ความสุขความทุกข์ ไหลไปที่สัญญาไปที่สังขาร สังขารก็จะมีความนึกคิดเรื่องของอนาคต มีความนึกคิดของเรื่องกุศลแล้วก็อกุศล เวลาที่มีความคิดทางใจเกิดขึ้นเนี่ย ให้รู้ทันเอาแล้วก็ปรับจิตก่อนเราต้องฉลาดในการปรับจิตจากการที่หลงออกไป ให้รู้ทันแล้วก็กลับมาที่สติปัฏฐานสี่ ตรงที่รู้ทันแล้วกลับมาที่สติปัฏฐานสี่จิตจะปรับจากอกุศล แล้วกลายเป็นมหากุศลทันที สมมติว่าท่านนั่งแล้วเราเบื่อ เบื่อก็จะเป็นอกุศลเป็นสังขารขันธ์ พอเรารู้ทันปั๊บ จิตก็จะออกจากอกุศล แล้วมาที่ฐานก็เป็นสติปัฏฐานสี่ก็เป็นมหากุศล ปรับจากอกุศลเป็นมหากุศล อันนี้คือสิ่งที่สุดยอดมาก คือรู้ทันกลับมาที่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นมหากุศลเพราะว่าเมื่อเราฝึกสติปัฏฐานสี่จนแก่กล้า จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาจากสติปัฏฐานสี่มันจะกลายเป็นสมาธิแบบจิตตั้งมั่น จิตมันจะแยกออกจากรูปนาม มาตั้งอยู่ที่ฐาน แล้วก็รู้กายรู้ใจรู้อายตนะรู้ขันธ์รู้ธาตุที่ทำงาน ฉะนั้นจิตจะเห็นกายเห็นใจทำงานเป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ เขาจึงเรียกว่ามหากุศล คนไหนที่ยังใหม่ ก็ต้องฝึกเอาค่อยๆเพียรเอา นั่งสบายๆที่พื้นก็ได้ที่เก้าอี้ก็ได้ ขณะที่นั่งเนี่ยก็สร้างบารมีไปด้วย สร้างบารมีนี้สร้างตอนไหนสร้างตรงที่มารมันเกิดขึ้น ตรงที่มันเบื่อมันขี้เกียจมันง่วง ตรงที่มันปวดขา ตรงที่มันทุกข์กายทุกข์ใจ ตรงที่ขันธ์ห้ามันเด้งขึ้นมา นั่นคือโอกาสจะได้ฝึกความเพียรก็คือกลับมาที่ฐาน แล้วก็สังเกตดูซิว่าจิตไหลออกไปหรือเพ่งควบคุมเอาไว้เวลาที่มันมีวิกฤตเกิดขึ้น ถ้าไหลไปเพ่งไว้รู้ทันแล้วก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวคลายจิตจากการเพ่งคลายจิตจากอารมณ์กลับมารู้สึกตัวเห็นร่างกายทั้งร่างกายนั่ง นั้นจิตจะปรับออกจากอกุศลกลับมาที่มหากุศลทันที แล้วก็รู้สบายๆมันจะไหลอีกก็ช่างมันมันจะฟุ้งอีกก็ช่างมันให้รู้ทันแล้วก็หมั่นกลับมา เวลาที่เรามีปัญหา เวลาที่เราทุกข์เวลาที่เครียด ที่เราเครียดเพราะจิตไหลไปจับมัน แล้วเราจะรู้เลยว่าเรากำลังทุกข์เรากำลังเครียด ถ้าเราจะออกจากมันได้ก็ต้องออกด้วยวิธีของพระพุทธเจ้า ก็คือรู้ทันว่าทุกข์ พอรู้ทันว่าทุกข์แล้วเนี่ย นำจิตกลับมาที่วิหารธรรมจิตจะสลัดแล้ววางความทุกข์กลับมาที่วิหารธรรม ความทุกข์ยังจะคงมีอยู่นะ มันยังไหวๆอยู่นะยังทุกข์อยู่นะแต่จิตออกจากมันแล้วมาอยู่ที่ฐานเรียบร้อยแล้ว แล้วจิตก็ตั้งมั่นที่ฐานแล้วดูความทุกข์จะเห็นในความทุกข์เนี่ยบังคับไม่ได้ ความทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์ขังและบีบบังคับ พอทุกข์แล้วใจไม่ชอบให้รู้ทันว่าไม่ชอบ พอทุกข์แล้วอยากให้หายก็รู้ทันว่าอยาก พอรู้ทันว่าอยากถ้าเรามีความตั้งมั่นของจิตก็ดูซิอยากก็ไม่เที่ยงบังคับไม่ได้สักพักมันก็หายไป แต่ถ้าเราไหลไปจับอยากและให้รู้ทันเอาแล้วก็กลับมาที่ฐานให้ได้ก่อน ถ้าจิตยังไหล ยังหลงยังเพ่งอยู่แสดงว่าจิตยังไม่มีคุณภาพ ยังไม่เข้าสู่ทางสายกลาง กระโดดข้ามขั้นไม่ได้ ให้รู้ทันก่อนแล้วพาจิตกลับมาที่ฐานให้ได้ซะก่อน แต่คนไหนที่เคยเข้าคอร์สอาจารย์มาก่อน พอรู้ทันปุ๊บจิตอยู่ที่ฐาน รู้ทันว่ามีการกระทบ แล้วก็เห็นใจที่กระเทือนเห็นเจตสิกสามขันธ์เลื้อยขึ้นมา เห็นเวทนาตัณหาเลื้อยขึ้นมา เห็นไหมจากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้นนั่นคืออนิจจัง พอมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วไม่หายแล้วมันบีบบังคับเขาเรียกว่าทุกขัง พอ มันไม่หายบังคับไม่ได้เรียกว่าอนัตตา มันเกิดของมันเองมันก็ดับของมันเองก็คืออนัตตา ดูเนี่ยเขาเรียกว่าปัญญาคือดูไตรลักษณ์แต่คนที่มาใหม่ยังวันแรกยังไม่ต้องกังวลเรื่องปัญญาแต่คนเก่าก็พยายามแยกแล้วก็โยนิโสดูไตรลักษณ์ไป คนไหนก็แล้วแต่จะใหม่หรือเก่าถ้าจิตยังหลงและยังเพ่งอยู่ แสดงว่าจิตยังไม่มีคุณภาพ แล้วก็ฝึกสติขึ้นมาก่อน การฝึกสติ ต้องจำไว้ แม้จะฝึกมา5ปี10ปี20ปีเราก็ยังคงต้องฝึกสติอยู่ เพราะสติเป็นของไม่เที่ยง อยู่นานๆมันก็ดับได้ เราจะรู้ได้ไงว่าจิตของเรายังไม่มีสติ สติยังไม่ดีฝึกยังไม่พอ ก็ตรงที่กระทบนี่แหละพอกระทบก็ไหลไปหามัน กระทบแล้วเพ่งเอาไว้ ยังสุดโต่งอยู่ก็แสดงว่าสติยังไม่ดี วันนี้วันที่1เราจะต้องจำแนกให้ได้ชัดๆว่าเพ่งสภาวะของการเพ่งเป็นยังไง สภาวะของการเผลอแล้วก็จมกับอารมณ์เป็นอย่างไร งั้นถ้าเพ่งเนี่ยจิตเนี่ยจะไปจดจ่ออยู่ที่อารมณ์กรรมฐานจิตหนึ่งเพ่งกรรมฐานหนึ่งเพ่งกันไว้ไม่ได้สนใจโลกเลยเพ่งเอาไว้ทำไมถึงเพ่ง เพราะอยากให้ดี ก็เลยเพ่งบางคนก็เครียดเลย ตึงไม่รู้อะไรเลยเห็นแต่อารมณ์กรรมฐานอย่างเดียว บางคน ที่เราเผลอบ่อยเราต้องรู้แล้วขณะที่หายใจเข้าหายใจออก มันลืมลมหายใจลืมร่างกายที่หายใจมันเผลอไปที่ความคิด นะจิตมันไหล เวลาเสียใจ มันไปอยู่ที่อารมณ์ที่เสียใจ มันทิ้งฐาน เวลาที่ทุกข์ใจ มันไปอยู่ที่ความทุกข์ มันเลยลืมฐานก็เลยเป็นเราทุกข์ ก็หมั่นรู้ทันเอา แล้วกลับมารู้สึกตัว ที่เราทุกข์ที่เราเสียใจที่เราเบื่อที่เราขี้เกียจที่เราอยากเลิก เป็นเพราะจิตไม่มีกำลังจิตไหลไปจับอารมณ์ ขณะที่มีอารมณ์เกิดขึ้นเป็นโอกาสเหมาะเป็นสิ่งที่สำคัญของนักปฏิบัติธรรม ที่จะต้องฝึกให้มีสติ อันดับแรก มีฐานไหม ถ้าอยู่นอกฐานรู้ทันและพากลับมาที่ฐานให้ได้ซะก่อน อันดับที่สอง ถ้าจิตตั้งอยู่ที่ฐานแล้ว ก็แยกรูปแยกนามไปเลยเห็นไหมตาหูจมูกลิ้นกายทำงาน ใจปรุงแต่ง เวลาเดินรู้ว่าเดินเนี่ยแยกแล้ว เวลานั่งรู้ว่านั่งเวลาสุขรู้ว่าสุขเวลาขันทำงานรู้ว่าขันทำงานเนี่ยแยกแล้ว เวลาปวดขารู้ว่าปวดขาแยกแล้ว ระหว่างจิตผู้รู้กับความปวดมันแยกกันตรงที่รู้ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆฝึกไปและค่อยๆดูสภาวะธรรม สภาวะธรรมก็คือขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารที่มันเกิดขึ้นมา หรือสภาวะธรรมก็คืออายตนะ ที่มีอายตนะภายนอกกับอายตนะภายใน ภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและก็ความนึกคิด เวลาที่กระทบกันแล้วเนี่ยรู้ทันไหมว่ามีการกระทบ เวลาตาเห็นรูป รู้ว่าเห็น นั่นคือการมีสติที่ดีแต่ตาเห็นรูปปุ๊บจิตไหลไปหารูปแล้วหลงไปข้างนอกนั่นสติยังไม่ดี พอหูได้ยินเสียงปุ๊บไหลไปหาหู สติยังไม่ดี พอเสียใจไหลไปหาการเสียใจ นั่นคือสติไม่ดีแต่การที่เรารู้ว่าจิตไหลไปแสดงว่าเราภาวนาเป็นละเริ่มดีละ แล้วก็ฝึกบ่อยๆ เมื่อรู้ เมื่อหลงรู้ว่าหลงเมื่อเห็นรู้ว่าเห็นกระทบรู้ว่ากระทบในสติเราเริ่มดีบ่อยๆขึ้น จะเริ่มสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นจิตจะไม่ทิ้งฐานนะ และบางครั้งจิตจะกลับมาที่ฐานด้วยตัวมันเอง แสดงว่าสติเราเริ่มดีแล้วเป็นผลจากการหลงแล้วรู้แล้วก็กลับมาที่ฐานฟุ้งแล้วรู้กลับมาที่ฐาน เบื่อแล้วรู้เดินแล้วรู้ง่วงแล้วรู้กลับมาที่ฐาน ฝึกบ่อยๆบ่อยๆจิตจะอยู่ที่ฐานด้วยตัวมันเอง เมื่อจิตอยู่ที่ฐานด้วยตัวมันเองเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสมาธิที่เรียกว่าลักขณูปนิชฌานที่เรียกว่าสมาธิแบบจิตตั้งมั่นหรือเรียกว่าจิตผู้รู้ตื่นขึ้นมาละ จิตผู้รู้จะตื่นได้เมื่อฝึกสติปัฏฐานสี่ เมื่อจิตผู้รู้ตื่นแล้วจิตนั้นจะอยู่ที่ฐานมันก็เลยเห็นขันธ์เห็นธาตุเห็นอายตนะเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจสี่ ไม่มีเรามีแต่รูปแล้วก็นามทำงาน นี่เป็นผลจากการฝึกสติปัฏฐานสี่ ถ้าไม่มีสติปัฏฐานสี่ ก็ไม่มีจิตตั้งมั่น ก็ไม่มีวิปัสสนา บางท่านไม่เคยฝึกสติปัฏฐานสี่มาก่อนก็รู้สึกว่ามันยาก เพราะอะไรเพราะเราเคยกับการเพ่งมาก่อนเคยกับการเผลอมาก่อน คราวนี้กว่าจะพลากออกจากเพ่งกว่าจะพลากออกจากการเผลอได้ จิตมันเคยเสพคุ้นแล้วมันไม่อยากทำแล้วมันมีความสุขกับการเพ่งเข้าไปในสมาธิ บางคนเคยสุขกับการกินกับอารมณ์ จะสลัดอารมณ์แล้วกลับมาที่ฐานไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝึกใหม่ใจกล้า เมื่อเรารู้ว่าฝึกยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องสร้างบารมีด้วยนะ ต้องมีความเพียร ต้องมีความเพียรคือเพียรเอาการบ้านที่อาจารย์ไปทำการบ้านทำตรงไหนตรงที่กระทบนี่แหละตรงที่เบื่อง่วงขี้เกียจปวดขา ตรงที่มีวิกฤตเนี่ยเอาการบ้านมาทำ มีความเพียรนี่พอต้องมีขันติด้วย เวลาปวดขาเนี่ยมีความอดทนไหม เวลาปวดขาแล้วรู้ว่าปวดเห็นไหมความปวดกับขาคนละอันกัน จิตเป็นผู้รู้ พอเราปวดขาสังเกตสิถ้าจิตไหลไปหาความปวดก็เป็นเราปวด แต่พอปวดปุ๊บรู้ทันจิตอยู่ที่ฐานเห็นความปวดไหวๆอยู่ที่ขา แล้วจิตตั้งมั่นอยู่ที่ ฐาน พอปวดเกิดขึ้นสังเกตซิว่าใจเรามีปฏิกิริยาอะไรกับความปวด พอปวดแล้วเกิดเบื่อเกิดแล้วเกิดทุกข์ใจเกิดแล้วไม่ชอบปวดแล้วอยากขยับ รู้ทันไหม พอรู้ทันแล้วถ้าจิตตั้งมั่นที่ฐานอารมณ์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วบีบบังคับแล้วก็หายไป มันจะค่อยๆถอนรากถอนโคนของความยึดมั่นถือมั่นถอนรากถอนโคนของตัวตนทีละครั้งทีละครั้งถ้าจิตเราถึงฐาน รู้สึกสบายๆอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอยู่กับปัจจุบันต้องอยู่ด้วยสติปัฏฐานสี่เห็นร่างกายทั้งร่างกายนั่ง เห็นร่างกายจิตเป็นผู้เห็นนะระลึกลงที่ร่างกาย ร่างกายหายใจเข้าหายใจออก ร่างกายหายใจเข้าก็ท้องพองหายใจเข้าก็ท้องยุบ ร่างกายนี่เป็นวัตถุที่จิตไปรับรู้เอา พอหายใจเข้าหายใจออกแล้วปวดขาขึ้นมาเห็นไหมอีกขันหนึ่งละเวทนาขันเลื้อยขึ้นมา รูปขันนั่งอยู่วิญญาณขันรู้ เวทนาขันเลื้อยขึ้นมาก็รู้ทัน เห็นไหมจากไม่ปวดแล้วปวดเกิดขึ้น พอปวดแล้วเกิดทุกข์ใจ เวทนากายเกิดขึ้นแล้วเวทนาทางใจเกิดต่อ เสร็จแล้วเกิดไม่ชอบแล้วเกิดอยากขยับรู้ทัน งั้นสภาวะใดที่มันเกิดขึ้นหน้าที่ของเราคือรู้ทันแล้วก็ดูซิว่าจิตไหลไปหามันไหม ถ้าจิตอยู่ที่ฐานรู้ทันก็ ดูต่อไปเลยว่ามันสอนอะไรเราอนิจจังทุกขังหรืออนัตตา คนไหนที่นั่งแล้วมันนิ่งๆว่างๆให้รู้ว่านิ่งนะ ให้รู้ว่านิ่ง แล้วก็ถอยกลับมาเห็นร่างกายนั่งให้กลับมาที่สติปัฏฐานสี่นะ คนไหนนั่งแล้วเผลอมีความง่วงเกิดขึ้นตัวโยกตัวโคลงเนี่ย ให้รู้ทันเอานะให้มีสติท่ามกลางความง่วง ลืมตามาก็ได้ พลิกซ้ายพลิกขวาขยับกำมือก็ได้ทำความรู้สึกตัวไว้ หาเครื่องอยู่ให้กับจิตไว้อย่าเพลินกับความง่วงอย่าปล่อยกายและปล่อยใจอย่าไปเสียดายความง่วงลืมตาได้อนุญาตให้ลืมตา พอลืมตาปุ๊บจิตมันจะมีการระลึกรู้จะมีอะไรมาเกี่ยว มันจะได้รู้เนื้อรู้ตัวขึ้น ทำยังไงให้สติมันเกิดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ถ้าไม่มีสติปุ๊บจิตไปจมกับอารมณ์ทันทีสร้างภพทันทีเลย สติและสัมปชัญญะมันจะคุ้มครองให้จิตกลับมาที่ฐาน มันจะคุ้มครองให้จิตไม่จมไปกับภพไม่จมกับอารมณ์ พอรู้ทันกลับมาที่ฐานนะความทุกข์ความเครียดก็จะขาดไปทีละขณะทีละขณะ มันอาจจะมีอยู่นะ แต่จิตยังพากลับมาที่ฐานได้ไม่จมกับมัน รู้สึกตัวไหมสังเกตนะ ตอนนี้มีวิหารธรรมไหมมีฐานไหม ถ้าเรามีการเพ่งเกิดขึ้น เราจะรู้เลยว่าเราจงใจจะทำให้มันได้เราจะมีเจตนา แล้วเราไปจดจ่ออยู่ที่อารมณ์เดียวไปจดจ่ออยู่ที่กรรมฐาน บางทีเพ่งที่ลมลมลม ให้รู้ทันนะว่าเราตั้งใจถอยกลับมา ตอนนี้หลายท่านตัวผู้รู้มีโมหะนะครับ ตอนนี้ตัวผู้รู้อ่อนแรงมากเลยโมหะคลุมเยอะเลย อารมณ์ความเผลออารมณ์ความง่วงมากกว่าอารมณ์ของสตินะ ให้รู้ทันเอา คนไหนหลังโก่งคอตกรู้ทันแล้วปรับขึ้นมา นั่งกรรมฐานต้องไม่เสียบุคลิก นั้นเรามาฝึกจิตนะให้มันเข้มแข็ง เหมือนทหารเขาต้องฝึกร่างกายให้เข้มแข็งเพื่อจะไปออกรบกับศัตรู พวกเราทำวิปัสสนาเราฝึกจิตให้แก่กล้าเพื่อจะไปรบกับกิเลส ถ้าจิตไม่มีแรงไม่มีกำลังกิเลสฝังมาเป็นแสนแสนชาติเนี่ยไม่ขาดแน่นอน งั้นถ้าเกิดมันง่วงมันมึน ลืมตาขึ้นมาทำความรู้สึกเข้าไว้ กำมือเข้าไว้ ทำยังไงให้สติมันเกิดต่อเนื่อง งั้นต้องฝึกเอาไว้ วันหนึ่งเราต้องเจอวิกฤตวันหนึ่งเราจะต้องแก่เจ็บแล้วก็ตาย วันหนึ่งต้องผิดหวังและพลัดพราก วันหนึ่งเราอาจจะต้องนั่งอยู่บนเตียง คนพิการนั่งอยู่บนเตียงเจ็บไข้ได้ป่วยรอวันตาย เคยไปหุงหาอาหารเคยเดินทางได้ วันหนึ่งเราอาจจะต้องรอให้เขาป้อนข้าวป้อนน้ำ วันหนึ่งเราจะต้องนั่งรถเข็นไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเลยในชีวิตนี้ไม่แน่นอน ฉะนั้นฝึกจิตเอาไว้ถ้าเจอปัญหาแล้วเราจะสามารถมีสติและสามารถมีความสุขท่ามกลางวิกฤตได้นะ พวกเราเกิดมาเพื่อแก่เจ็บแล้วก็ต้องตายทุกคน ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนะ นั้นฝึกให้แก่กล้า คนไหนที่มีมิจฉาสมาธิ คือคนนั้นเขาไม่มีสติอยู่ในสมาธิ จิตมันจดจ่อแล้วมันออกมารู้นอกอารมณ์รู้นอกฐานเนี่ย จิตมารู้ที่อารมณ์มันรู้นอกฐานแล้วต้องระวังตัวนี้ด้วยนะ งั้นงานสติปัฏฐานสี่ต้องเป็นงานที่อยู่กับจิตตลอดเลย เวลาที่อาจารย์บรรยายธรรม รู้เรื่องไหม หรือเราไปจดจ่อที่อารมณ์ไม่รู้เลยว่าอาจารย์พูดอะไร บางคนไม่รับสัญญาณอาจารย์เลย นั่งอยู่แล้วก็หายชัดออฟ ไม่มีอะไรเลยไม่รับรู้วิญญาณหายไปหมดเลยก็มีนะให้ระวังนะ ขณะฟังธรรม ฟังไปด้วยปฏิบัติไปด้วยนะ ถ้าจิตไหลมาที่หูสนใจอาจารย์ลืมฐานให้รู้ทันกลับมาที่ฐาน ให้หูมันได้ยินอยู่ที่ฐานสบายๆรับรู้การได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงอาจารย์แล้วเกิดความสุขเกิดขึ้นเกิดความทุกข์เกิดขึ้น เห็นไหมหู กระทบเสียงแล้วความสุขเกิดขึ้นหูเป็นเหตุ ทำให้ความสุขความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็รู้ทันเนาะ นั่งกรรมฐานต้องมีงานทำตลอดนะไม่ใช่นั่งนิ่งๆ ไม่ใช่เป็นฤาษีเป็นต้นไม้ เรามาทำวิปัสสนากัน มันสังเกตนะร่างกายหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าไหลไปคิด รู้ว่าไหลกลับมา หายใจเข้าหายใจออกมีความเบื่อเกิดขึ้นรู้ว่าเบื่อ จิตอยู่ที่ฐานเห็นความเบื่อเลื้อยขึ้นมาพอรู้ทันความเบื่อหายต่อหน้าต่อตาอันนี้เราได้ปัญญาเห็นมันเกิดแล้วก็ดับ นั่นก็ค่อยตามรู้ตามดูไป ทุกครั้งที่กระทบมีประโยชน์กับเรามหาศาลเลย กระทบภาษาที่ดีหรือไม่ดี มันเป็นเครื่องวัดคุณภาพของจิตเราทั้งนั้นเลย เราจะได้ทำลายตัวตน การจะทำลายตัวตนได้นั้นน่ะ ต้องให้จิตมันมีคุณภาพ ต้องให้จิตมันเห็น ว่าไอ้ขันธ์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเห็นทุกข์เห็นธาตุเห็นโทษเห็นภัยของขันธ์ จิตมันจะสามารถโยนิโสเดินปัญญาได้ พอเดินปัญญาแต่ละครั้งตัวตนก็ขาดทีละครั้งทีละครั้ง ต้องให้มีผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ก่อนถึงจะทำลายได้การฝึกสติปัฏฐานสี่ต้องอาศัยความเพียรนะ เพียรตามรู้ตามดูความเพียรเป็นเหตุ ให้สติเกิด ถ้าปราศจากความเพียรแล้วสติไม่มีนะ มันก็จะมีแต่ความเพลิน เพลินโดยการหลง เพลินโดยการเพ่ง คนไหนที่สติไม่ถูก ไหลออกมาที่ข้างนอกนะไม่อยู่ในฐานนะให้รู้ทันนะ บางคนไม่มีสติหลงไปกับเพลินกับอารมณ์นะ ให้รู้ทันเอา กลับมาฝึกจิตเรา เวลาที่มีความง่วงความเบื่อไม่ต้องทำลายมันนะ หันกลับมาที่จิตเรามาฝึกจิตให้มีสติกับสมาธิมีกำลังแล้ว อารมณ์ทั้งหลายจะหายไปเอง เปรียบเสมือนความมืด เวลากลางคืนเนี่ยมันก็ต้องมืดอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ชอบความมืดเราก็จะเป็นทุกข์ เราไม่ต้องไปทำลายความมืด เราแค่จุดไฟขึ้นมา พอจุดไฟขึ้นมาสว่างความมืดมันจะหายไปเอง ก็เปรียบเสมือนจิต ที่จมอยู่กับขันธ์ห้าที่เป็นทุกข์ ไม่ต้องไปทำลายขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้ามันเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้ว หันกลับมาฝึกจิต ให้มีสติสมาธิปัญญาให้มันสว่างตั้งมั่นขึ้นมา แล้วจิตก็จะอยู่กับขันธ์ห้าโดยไม่จมกับขันธ์ห้า ท่านก็เปรียบเหมือนจิตก็เปรียบเสมือนดอกบัว ที่อยู่ในโคลนในตม เวลามันบานเนี่ยมันก็ไม่จมไปกับโคลนตม ก็เหมือนขันธ์ห้าที่อยู่กับจิตจิตไม่จมกับขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือของโสโครกนี่แหละ เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้เป็นทุกข์โทษภัย ที่เราทุกข์เพราะเราไหลไปจมกับมัน นั้นเรามีโอกาสได้เจอธรรมะของพระพุทธเจ้า ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อาจารย์พูดไปเรื่อยๆเนี่ยได้ยินเสียงอาจารย์แล้วรู้สึกตัวไหม บางคนได้ยินเสียงอาจารย์แต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรเพราะจิตหลงไปที่อื่น บางคนฟังชัดเลยรู้ว่าอาจารย์พูดอะไรเพราะไหลมาที่อาจารย์ ขณะที่ฟังอาจารย์อยู่เนี่ยรู้สึกฐานด้วยไหม ขณะที่ฟังอาจารย์อยู่รู้สึกตัวแล้วเห็นไหมความปวดอยู่ที่หลังบ้างที่ขาบ้าง ขณะที่ฟังอาจารย์อยู่ รู้สึกตัวด้วยมีความปวดด้วยมีปิติความสุขเกิดก็ได้มีความทุกข์ใจเกิดก็ได้ สามารถรับรู้อารมณ์ได้หลายอารมณ์ไหมสังเกตนะ